ผมใจทุกท่านนะครับ ผมนายสวัสดิ์เชวนานะครับพนักงานพัฒนาจากโรงเรียนกันดีเพื่อเป็นการต้อนรับของคณะผู้มาร่วมงานทุกท่าน
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกครัวเรือน เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลจำนวนแปลง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่แปลง อัตราร้อยละสามต้นเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ได้เอามาตรการต่างๆมาช่วยนะครับใน หกเจ็ด มาตรการด้วยกัน ต้องการช่วยลงไปให้ถึงพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนกติกาต่างๆนี้เราก็เลยต้องได้
ครับผมขอบคุณท่านผู้ว่าครับแล้วโอกาสนี้ครับขอเชิญท่านผู้ว่าครับตอนนี้นะครับตอนนี้ขอเชิญหัวหน้าส่วนนะครับท่านผู้ว่านำนะครับมอบเงินนะครับมอบเงินช่วยเหลือชาวนานะครับนะครับณบัดนี้เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นภาพที่แต่ละท่านนะครับบางท่านอาจจะได้เต็มเต็มที่คือหนึ่งพันหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ สิบห้าไร่ ครับ โอเคครับ ตัวแทนเกษตรกรแป๊บหนึ่งครับ
โอ้เนี่ยดูหน้าตายิ้มแย้มหมดเลย
ครับผมแล้วก็ขอตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาการ
เทศบาลออกกันนะ เอามาบอก นะ ไม่เป็นไรนับกันแล้วนับกันแล้ว
ดีใจดีใจดีใจ ยิ้มแฉ่งเลย
เขตไร่กึ่งเนาะ อ่าถูกต้องเนาะครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับจังหวัดลำปางได้ Kick Off การจ่ายเงินมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับกระทรวงการคลังโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จ่ายเงินให้กับเกษตรกรในจังหวัดลำปางเราทั้งสิ้นสิบ สิบเอ็ด สาขาจาก สิบสี่ สาขานะครับ วันนี้เกษตรกรก็เริ่มทยอยได้เงิน ในส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้เงินนะครับ เรายังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนหลังวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยนะครับ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะมีการรับขึ้นทะเบียนนะครับ ตามระบบของการขึ้นทะเบียนที่ถูกต้อง จากนั้นก็จะมีการ ไปตรวจสอบสิทธิ์โดยคณะกรรมการระดับตำบลนะครับ และมีการรับรองสิทธิ์จากคณะกรรมการระดับอำเภอ ซึ่งจะมาขึ้นทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนหลังจากนั้นแล้วทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็จะทำการขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็รับรองสิทธิ์นะครับ ท่านที่มีทะเบียนเกษตรกรนะครับ มีที่ที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นหัวหน้าครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีการทำนาที่ถูกต้องนั้นยืนยันได้ครับว่าท่านต้องได้เงินแน่นอน ซึ่งตรงนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยต้องขอเวลาเกษตรกรสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ยืนยันได้ว่าถ้าท่านมาถูกขั้นตอนเอกสารถูกนะครับ มีการปลูกข้าวจริงนะครับ อยู่ใน กฎกติกายืนยันว่าท่านได้เงินแน่นอนครับ
อีกสามสาขาที่เหลือมี ที่ไหนบ้าง
ครับสามสาขาที่เหลือก็จะมีวังเหนือแจ้ห่มและก็แม่พริกนะครับ ซึ่งขณะนี้ขั้นตอนการตรวจสอบ สิทธิ์ถูกต้องหมดแล้วนะครับ ส่งให้กับส่วนกลาง ขณะนี้อยู่ระหว่างที่ส่วนกลางเนี่ยส่งข้อมูลให้กับธกสครับ ซึ่งภายในสามวันนี้น่าจะเรียบร้อยครับ